แกก็เตือน
โอเคครับเมื่อกี้ผมขอโทษนะครับ
ก็ระวังเรื่องไม้ตอนนี้คือมันแล้ง
โอเค โจ้ยูทูบเบอร์วันนี้
แล้วก็เรื่องไม้เนี่ย
ผมจะพามาเที่ยวน้ำตกชันเถรตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ
จะได้ใช้ หาดู
เมื่อกี้กล้องมันแฮงก์ครับผมก็งงอยู่มันเป็นเพราะอะไร
เมื่อ
นะครับ เพื่อน
ในหลายปีก่อนก็จะเป็นพวกไม้
โจ้ ยูทูบเบอร์ครับผมขอโทษนะครับ วันนี้ผมมา
เลยช่องไปก็ดันไม่
เมื่อกี้ที่ผมทำคลิปเมื่อกี้เพื่อน
มีดงไหนที่เป็นประดู่
มันติดแป๊บหนึ่ง
ประดู่ที่ใหญ่น่าจะ
พอดีจังหวะผมมาปุ๊บแล้วก็ผมเจอหัวหน้าเนี่ยผมเจอหัวหน้าทรงกฎนะครับ
รู้ว่าจะต้องเข้ามา ประดู่
ผมเจอพี่ตีนะครับ พอดีเมื่อกี้จังหวะกล้องมันแฮงก์พอดีนะครับ อันนี้ผมเจอหัวหน้าทรงกฎนะครับ ดูแลผอ.ควบคุมดูแลอยู่ที่น้ำตกชันเห็นตำบลพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีอันนี้พี่ตีนะครับ พี่ตีครับผม
เป็น
โอเคหัวหน้าทรงกฎนะครับ ผมพาไปดูป้ายเมื่อกี้พี่เพื่อนๆน้องๆที่รักโจ้ยูทูบเบอร์นะครับ โอเคเมื่อกี้ผมขอโทษนะครับกล้องมันแฮงก์เมื่อกี้มันสะดุดไปเมื่อกี้ครับผม เดี๋ยวผมพาไปครับผมพาไปดูป้ายก่อนยินดีต้อนรับ Welcome to Thailand มาครับ โอเคครับ ผมพามาดูป้ายครับผมยินดีต้อนรับ Welcome เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาเขียวเขาชมพู่ครับผมตำบลบางพระ อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับผม โอเคครับ
ห้องน้ำด้านล่างนะครับ อาหารเครื่องดื่มครับเรามีจำหน่ายครับด้านล่างซ้ายมือเลยนะครับ
โอเคครับเช็คอินครับผมจุดเช็คอินครับผม ครับ อ่านป้ายเพื่อนน้ำตกชันเถร waterfall โอเคโอ้โหเมื่อกี้ผมเสียดายชิบหายเลย ผมเจอหัวหน้าทรงกฎแล้วเจอพี่ตีแล้วก็แม่งกล้องแฮง โอเค ครับผมจัดไปครับ เดี๋ยวเอางี้แล้วกันเพื่อน แป๊บหนึ่งเพื่อน ผมขอโทษเพื่อนโจ้ยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับ พอดีเมื่อกี้ผม กล้องผมแฮงจริงผมเจอพี่ตีเจอหัวหน้าทรงกฎแล้วก็พอดีจังหวะผมทำคลิปเมื่อกี้ มันตัดไปครับผมก็ยังไม่รู้เลยเป็นเพราะอะไรแต่ตอนนี้โอเคใช้ได้โอเคครับผม รอผมแป๊บหนึ่งเพื่อนเดี๋ยวจัดให้เลย ครับกับโจ้ยูทูบเบอร์ความสุขบวกกับการท้าทายและการผจญภัย Happiness Challenge Adventure ครับผม
เยี่ยม
โอเคครับ
สุดยอด
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
พี่ตีครับ เมื่อกี้มันสะดุดครับมันสะดุดมันไม่ต่อเนื่อง
โอเค ครับเดี๋ยวถ้าโจ้มา
ผมจัดแล้วนะฮะ
ถ้าโจ้มาโจ้มันก็ขึ้นแล้วก็เปิด
พี่ตี
นะ
หัวหน้าทรงกฎครับ
เดี๋ยวเจอกัน
ผมไปชั้น3ครับ
ไปชั้น3โอเค
โอเคครับเมื่อกี้ผมบอกพี่ตีนะครับ ผมบอกพี่ตีแล้วก็หัวหน้าทรงกฎที่ควบคุมเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับเขาเขียวนะครับ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเป็นเขาชมพู่นะครับแล้วก็คืออยู่ในโซนของคือน้ำตกชันเถรตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี มาง่ายๆเดี๋ยวผมแนะนำเพื่อนทุกคนนะครับผมบอกตรงเลย ถ้ามาจากกรุงเทพนะครับมาจากมอเตอร์เวย์สาย7นะครับครับผมเจอชลบุรีนะครับเลี้ยวซ้ายอำเภอศรีราชามาเจอที่เขาเขียวนะครับป้ายเขาเขียวปุ๊บเลี้ยวซ้ายมาเลยครับผม เลี้ยวซ้ายเข้ามาปุ๊บแล้วจะเจอน้ำตกชันเถนถ้าแยกขวาไปเขาเขียวโอเคกับโจ้ยูทูบเบอร์ขอบคุณครับโอเคครับ มาครับเพื่อน โอเค เมื่อกี้ผมบอกเพื่อนไปแล้วครับยินดีต้อนรับครับ welcome น้ำตกชันเถน Waterfall ตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับผม มาครับมาครับ เดี๋ยวพามาดูป้ายเพื่อน โอเคเพื่อนอ่านป้ายครับผม เนินตะเถนครับผม50 เมตร ขุมตะเถน200 เมตร น้ำตกชันตะเถน800 เมตรน้ำตกสี่ลัน1,020 เมตรทางไปน้ำตกเลี้ยวขวาโอเคครับมาครับ โอเคครับวันนี้โอ้โหคนเยอะคนโคตรเยอะเลย คนโคตรเยอะแป๊บนึงครับ คนเยอะมากครับ คนเยอะมากครับผม โอ้โหนี่เป็นไงเพื่อน สุดยอดครับผม โอเคพี่ สวัสดีครับพี่ ครับ โอเคครับ มาครับมาครับ จัดไปครับน้ำตกชันเถนตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีขอโทษนะครับ อันนี้เพื่อนผมจะพามานะครับ ตรงที่แคมป์ล่างนะครับ ครับผมแคมป์ล่างมันจะมี เป็นฝายกักน้ำนะครับ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆทุกคนที่ไปเที่ยวไม่ไหวนะครับเล่นน้ำตรงนี้โอเคโอ้โหวันนี้วันอาทิตย์นะครับ คนเยอะเพียบเลยเนี่ยดูขอโทษนะครับ โอเคครับ โอ้โหคนบานเลย สุด สุดสุดไปเลย นะครับ โอเคครับ นี่ชั้นหนึ่งนะครับเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผมพูดผิดอันนี้คือเป็นแคมป์ล่างนะครับโอเคเพื่อน จัดไปครับ โอเคเพื่อน วันนี้ ผมทำคลิปชื่อว่า ลึกสุดชันเถน วันนี้ผมจะพาเพื่อนไป น้ำตกชันเถนตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ผมนัดเพื่อนไว้คนไง ผมบอกเพื่อนเขาว่า วันนี้ผมจะไป ลึกสุดชันเถน ผมต้องทำให้ได้เพื่อนเพราะว่าผมพูดอะไรแล้ว ผมต้องทำให้ได้เพื่อน ผมถือว่าคือสัญญา มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ผมสัญญาใครไว้คนหนึ่งอะไรประมาณนี้ ผมต้องทำให้ได้เพื่อนเพราะฉะนั้นคือชีวิตผมอะ ผมถือว่า คนเราอะถ้าเผื่อสัญญาใครไว้ ว่าจะไปนู่นนี่นั่น หรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ไม่เกี่ยวกับจะมาเที่ยวนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่ เราต้องไป เราต้องทำให้ได้ ไม่ว่าอะไรทุกคนนะครับผมบอกตรงจริงๆเพื่อน นะครับ วันนี้ผมทำตามสัญญากับเพื่อนที่ผมบอกไว้แล้ว ว่าผมจะไปนะครับ ลึกสุดชันเถรจัดมาครับเพื่อนโจ้ยูทูบเบอร์ ความสุขบวกกับการท้าทายและการผจญภัย Happiness Challenge Adventure ครับผมขอบคุณครับมาครับ Let's go โอเคครับ มาครับเพื่อน จัดไปครับ โอเคครับ ก็ ชิวๆเพื่อนเหมือนเดิม ชันเถร Waterfall โอ้ผมเจอนักท่องเที่ยวกำลังถ่ายรูปอยู่โอ้โหสุดยอดผมขอฝากดูโจ้ยูทูบเบอร์ด้วยนะครับ โจ้ยูทูบเบอร์ ชันเถร Waterfall ขอบคุณครับ โอเคครับ มาครับมาครับครับผมทำ YouTube ครับผม ครับผมทำ YouTube ลง YouTube นะครับ ผมอยากให้น้ำตกชันเถรเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกครับผม ครับลุงครับ
ครับ
สวัสดีครับลุง
ขอบคุณครับ
ครับเข้าไปดูโจ้ยูทูบเบอร์ครับผม
โจ้ซูเปอร์นะอ้าวจัดไป
ครับ ครับผมคอนเทนต์ผมคือว่าความสุขบวกกับการท้าทายและการผจญภัย
ครับ
Happiness Challenge Adventure โจ้ยูทูบเบอร์ขอบคุณมากครับ
โจ้นะ
ครับ
โอเค
ครับผมสวัสดีครับ โอเคครับรักกันครับผมรักธรรมชาติมากเลยพี่ก็รักธรรมชาติทุกคนผมอยากให้โลกใบนี้รักกันครับผม โอเคครับ
ครับ
เพราะว่าธรรมชาติดีที่สุดรักที่สุดนะครับ เพราะคนถ้าเราไม่รักกันมันไม่ใช่นะครับ ผมรวมทั้งหมดนะครับไม่ใช่แค่คนไทยอย่างเดียวนะครับ คนทั่วโลกเลยครับรักกันทุกคนครับผมโลกใบนี้ถึงน่าอยู่โอเคครับขอบคุณครับโจ้ยูทูบเบอร์ครับความสุขบวกกับการท้าทายและการผจญภัย
ขอบคุณครับ
Happiness Challenge Adventure ครับผมมาครับ
ขอบคุณครับ คุณโจ้
ครับผม เข้าไปดูครับลุง
ครับได้
ครับลุง ลุงพิมพ์เลยครับโจ้ยูทูบเบอร์โจ้สระโอจอจานไม่โทรเว้นวรรคยูทูบเบอร์
โจ้ โจ้ขึ้นเลย
ครับผมขอบคุณครับลุง
อ่า
ครับเป็นเพื่อน subscribe เลยครับ
ได้
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม มาครับมาครับ โอเคสวัสดีครับ ครับ ธรรมชาติสอนให้เรารู้ว่าให้เราอ่ะ เหมือนก็ให้เราอ่ะ ไม่ต้องการอะไรเลย ผมบอกตรงชีวิตคนน่ะ สุดท้ายจบ มันจบที่ธาตุสี่เพื่อน ผมบอกตรงมันไม่มีอะไร นะครับจะมีหรือไม่มีผมว่าไม่เกี่ยวอ่ะ ผมว่ามันอยู่ที่การกระทำของคนนะครับเพราะฉะนั้นคือชีวิตของคนเนี่ย มันจบอ่ะมันจบมันเหมือนกันทุกคนสุดท้ายมันกลับไปอยู่ที่เดิมหมดนะครับเชื่อผม โอเค กับโจ้ยูทูบเบอร์มาครับ ไอ้ตรงเนี้ย ด้านขวาเนี่ยเพื่อนผมไปมาไม่รู้กี่ครั้งแล้ว ผมทำ YouTube มาไม่รู้กี่ครั้งแล้วมันจบอยู่ที่100 เมตรนะครับ สุดท้ายไม่มีอะไร มันไม่มีอะไรนะครับ100 เมตรเดี๋ยวผมซูมให้ดูก็ได้เพื่อนอ่ะ เนี่ยเลี้ยวขวาทางสามแพร่งนะครับ ครับทางสามแพร่งเลี้ยวขวานะครับมาจากด้านหลังเพื่อน มาจากด้านหลังไอ้ตรงที่แคมป์ล่างนะครับที่คนที่เล่นน้ำกันนะครับที่คนไปไม่ได้นะครับโอเคมาประมาณ100 เมตรปุ๊บเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาปุ๊บเสร็จตรงเนี้ยผมไปมาแล้วผมไปสุดทางมาแล้วเพื่อน ไม่มีอะไรเพื่อนเพราะว่ามันจบตรงที่ว่าคือกรมป่าไม้เขาไม่ให้ใครไปเที่ยว มันอาจจะไม่สวยมั้งเพื่อน กรมป่าไม้เลยไม่ให้ไป คนที่เที่ยวบ่อยๆคือชั้น4นะครับด้านซ้ายโอเคครับผม มาครับกับโจ้ยูทูบเบอร์ครับวันนี้ผมดีใจสุดๆเลยเพื่อนผมเจอเพื่อนเยอะมากเลยวันนี้วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่แป๊บหนึ่งเพื่อน วันอาทิตย์ที่19นะครับ19โควิดพอดีเลยนี่หว่า19เพื่อน วันนี้ผมมา19พฤศจิกายน2566นะครับ โอเคเพื่อนเดี๋ยวผมพาไปเจอกำแพงชั้น1ครับผมโอเคมาครับกับโจ้ยูทูบเบอร์ครับผมขอบคุณครับ เดี๋ยวครับ เฮ้ย แม่งผมประมาทไม่ได้เพื่อน ผมมาชิวๆเรื่อยแต่วันนี้ผมมากับ Converse โอเคเดี๋ยวผมพาไปกำแพงชั้นหนึ่งเพื่อนโอเคครับ มาครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วย วันนี้ผมดีใจสุดๆเลย ผมมาทำ ตามสัญญากับเพื่อนที่ผมบอกผมไว้เขาอยากให้ผมมาทำ YouTube วันนี้ ผมก็เลยทำตามสัญญาของเพื่อนที่บอกที่ผมสัญญาไว้ไง เขาบอกให้ผมมาทำ YouTube ผมก็เลยมาเพื่อน ทั้งนั้นที่ผมก็ไม่ค่อยว่างอะแต่ผมมาว่ะเพราะผมสัญญาเพื่อนไปแล้วโอเคครับมาครับ กับ น้ำตกเชิญเหียนตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ครับผมกับโจ้ยูทูบเบอร์ครับผม Happiness Challenge Adventure มาครับ โอเคเพื่อนจัดไปครับผม ขอบคุณครับเข้ามาดูนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามโจ้ยูทูบเบอร์ครับผม อันเนี้ย ผมเจอนะครับเพื่อนผมเจอป้ายเพื่อนอ่านเลยครับ น้ำตกเชิญเห็นชั้นที่1 One TH for เชิญเห็น Waterfall ร่วมอนุรักษ์โดยไทยมิตซุยสเปเชียลตี้เคมีคอลโอเคครับผม จัดไปเพื่อน ผมเอง ผมสัญญาใครไว้แล้วไง ผมสัญญากับใครคนหนึ่ง ไม่ใช่ผมสัญญากับใครหรอกเพื่อน ผมบอกทุกคนเลยเพื่อน คนน่ะคนไหนก็แล้วแต่เพื่อน ไม่ว่าเป็นใครนะครับ คนเราสัญญากับใครอ่ะ มันต้องทำให้ได้นะครับ เพื่อน คนที่สัญญากับใครแล้วอ่ะแล้วทำไม่ได้อ่ะ มันใช้ไม่ได้เพื่อน ผมบอกตรงเพื่อนจริงๆ คนสัญญาใครไว้แล้วแล้วแม่งทำไม่ได้ มันไม่ใช่นะครับ มันไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นคือสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ คนเราอ่ะ แม่งมันไม่มีใครดีที่สุดหรอกเพื่อน แต่สัญญาแม่งสำคัญว่ะคำพูดของคนน่ะเพื่อน ผมสัญญาใครผมต้องทำให้ได้ วันนี้ผมสัญญากับเพื่อนคนหนึ่ง เพื่อนผมอยากให้ทำ YouTube วันนี้ ผมอยากจัดเลย ผมบอกตรง ผมบอกวันก่อนไปแล้ว ผมบอกว่าผมจะมา น้ำตกชันเถรแล้วครับ ผมทำได้เพื่อน ผมมาครับ ผมอยากทำให้เพื่อนน่ะแม่งมีความสุขว่ะ ขอบคุณครับ กับโจ้ยูทูบเบอร์ครับ ความสุขบวกกับการท้าทายและการผจญภัยครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่กำแพงชั้นหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมพาไป วันนี้เป้าหมายผมนะครับ เพื่อน ไม่ใช่แค่นี้นะครับ เป้าหมายผมจะพาไปที่ลึกสุดของชันเถรครับผม อยู่ที่ชั้น3ครับ น้ำตกชันเถรตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับผม มาครับ โอเคครับ วันนี้แม่งผมจะกิ้งก็บอกว่า ผมมากับคอนเบิร์ดด้วย ผมมาคอนเบิร์ดวันนี้พี่เพื่อนเพื่อนดูเองผมมาคอนเบิร์ด ผมไม่รู้จะกิ้งเปล่าไม่รู้เนี่ย ผมงงเลย เพราะคราวที่แล้วผมมารองเท้าจีน made in China คราวก่อนผมมา made in Thailand วันนี้ผมแม่ง Converse เลย ครับผม โอเค วันนี้ USA ไม่รู้กิ้งป่ะเพื่อน ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ในโลกใบนี้ครับ ช่วย นะครับ ช่วย ดูแลรักษาให้ผมปลอดภัยด้วยนะครับ กับโจ้ยูทูบเบอร์ขอบคุณครับ โอเคครับสวัสดีครับ ผมเจอเพื่อนนักท่องเที่ยวนะครับ ขอโทษนะครับ ผมขอไปแป๊บนึงครับ ผมทำ YouTube ครับผม พอดีเพื่อนนัดให้ผมอยากทำ YouTube โอเคครับ สวัสดีครับพี่ โอเคครับ ขออนุญาตนะครับพี่ขอถ่ายรูปหน่อย โอเค ผมเจอเพื่อนนักท่องเที่ยวอยู่ที่ชั้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อน ผมบอกตรงเพื่อนโคตรสวยเลยเพื่อน ตรงนี้กำแพงชั้นหนึ่งเขาเรียกกำแพงชั้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมรูดให้ดูเลย แม่งสวยจัดอะตรงนี้ชั้นหนึ่งนะครับน้ำตกชันเถรตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับผมมาครับ มาง่ายๆครับจากกรุงเทพนะครับ ผมว่า น้ำตกชันเถรเนี่ยใกล้สุดในกรุงเทพแล้วนะครับ ระยะประมาณ100 กิโลเมตรครับ มาที่งานง่าย ๆนะครับ จากมอเตอร์เวย์สาย7นะครับ เจอทางแยกชลบุรีปุ๊บเสร็จเลยมาครับ เจออำเภอศรีราชาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเจอทางแยกเขาเขียวนะครับเลี้ยวซ้ายมาปุ๊บเสร็จแล้วเจอทางแยกของ น้ำตกชันเถรปุ๊บเสร็จเลี้ยวขวาไปเขาเขียวโอเคเพื่อนขอบคุณครับ มาครับมาครับ เดี๋ยวซูมให้ดูเพื่อน แม่งโคตรสวยอะ สวยจัดเพื่อน เดี๋ยวซูมให้ดูเพื่อน โอ้โห สุดยอด เพื่อนโจ้ยูทูบเบอร์วันนี้ผมจะคำนวณน้ำนะครับจากชั้นหนึ่งนะครับ กำแพงชั้นหนึ่งที่ผมมาบ่อยๆเพื่อน วันนี้ผมให้น้ำประมาณ 40% นะครับ น้ำไม่เยอะมากครับผม น้ำไม่เยอะมากนะครับแต่ข้างบนก็สวยอยู่โอเคเป้าหมายผมชั้น3ครับผมลึกสุดชั้นละเถียนตามมาครับกับโจ้ยูทูบเบอร์ครับผม พี่ ไปชั้น3ไหมครับ
ไม่ไปอยู่ตรงนี้
ไปครับเชื่อผมพี่ผมคำนวณเลยพี่ระยะประมาณจากนี้ไปประมาณ1 ชั่วโมงเจอชั้น3สวยมากครับผม ครับ ไปชั้น2ชั้น2ประมาณ20 นาที อีก40 นาทีประมาณถึงชั้น3ก็รวมจากตรงนี้ไปที่เราอยู่ตรงนี้1 ชั่วโมงถึงชั้น3สวยมากพี่โคตรสวยผมบอกผมใช้คำนี้เลยผมทำ YouTube มานานนะครับ โอเคผมมีเพื่อนเข้าไปดู YouTube เยอะผมขอฝากโจ้ยูทูบเบอร์ด้วยนะครับ ครับผม นะครับขอบคุณมากครับ ครับ สวัสดีครับโอเคครับ มาครับเพื่อน ตรงเนี้ยผมต้องระวังเพื่อนเหมือนเดิมเห็นไหม ผมไปตรงนี้ผมต้องระวังเห็นไหมเลี้ยวซ้ายทางซ้ายมันเป็นกำแพงหินเห็นไหมเพื่อนดูเอง แม่งสุดขนาดไหนแต่ผมอย่าประมาทไง เห็นไหมเพื่อน เห็นไหมผมต้องเกาะข้างๆไปเพื่อนเหมือนเดิมครับผมแต่ผมไม่กลัวผมมากับเพื่อน ผมคิดว่าผมมากับเพื่อนไงเพื่อนมากับผมผมไม่กลัวใครอะ โอเคครับผมมาครับ จัดไปครับ โอ้โหแม่งสวยจริงป่ะ เห็นไหมเพื่อน สวยป่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างหลังเลยเพื่อนเนี่ยผมรูปไปดูข้างหลังเลยเพื่อน แม่งสวยจริงอ่ะ ครับผม โอเคครับชั้นหนึ่งครับน้ำตกเฉลิมตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับผม มาครับมาครับ สุดยอดครับผม โอเคเพื่อนเดี๋ยวผมล้อขึ้นหน้าผาไปนะครับ ประมาทไม่ได้ครับมันต้องเกาะไงเพื่อนเห็นไหมเห็นไหมผมต้องเกาะข้างๆไปเพื่อนเห็นไหม โอเคครับมาครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับกับโจ้ยูเปอร์ขอบคุณครับ ปึ๊บ จัดไปครับ เฮ้ย ไอ้เนี่ยอย่างเงี้ยเพื่อนอย่างเงี้ยแม่งตัวลื่นเลยเนี่ยเพื่อนเห็นไหม มันมีน้ำด้วยมีตะไคร่ด้วยเพื่อนโอเค นะครับอย่างเงี้ยระวังนะครับเพื่อนผมบอกตรง โอเคลื่นได้นะครับโอเคครับแต่ผมไม่กลัวผมมา Converse ครับผม โอเคครับ ผมไม่กลัวแต่ผมอย่าประมาทไง โอเคครับจัดไปครับ เนี่ยผมมาถึงนะครับเพื่อน ตอนนี้ เดี๋ยวผมซูมให้ดูเพื่อน ตอนนี้ผมอยู่ที่ชั้น1นะครับผมขึ้นมาแล้วผมเจอสไลเดอร์ครับผม เห็นไหมเพื่อนสไลเดอร์ครับผมชั้น1ครับน้ำตกเฉลงตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี โอเคครับ มาครับมาครับโคตรสวยเพื่อน สวยจัด รักจริงครับผมใครรักธรรมชาติตามโจ้ยูทูบเบอร์ครับผม โอ้โหแม่งสุดจริงเพื่อน โอเคไม่ใช่เป้าหมายผมเป้าหมายผมชั้น3ครับผมโอเคพี่ ผมแนะนำเลยครับ ผมแนะนำครับขึ้นไปชั้น3นะครับ โคตรสวยครับผม มาครับมาครับ ครับผมแนะนำครับชั้น3ครับ โอเคพี่เข้าไปดู YouTube นะครับ โอเคครับ